สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราก็จะมารีวิว MAFEX Spiderman Ben Reilly จาก comic The Amazing Spider-Man ก็หลังจากที่เราเนี่ยได้เดินทางไปกับ Line ดี ซี มาแล้ว ครั้งนี้เรามากับทางของ Marvel กันบ้าง โดยเริ่มกันที่ฮีโร่อันดับหนึ่งตลอดกาลของใครหลายๆคน นั่นก็คือตัวของ Spiderman นั่นเอง ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้มากับตัวของ Peter Parker แต่เราจะมากับตัวของ Ben Reilly หรือสมญานามที่เขาใช้ในส่วนของ comic เนี่ยเขาจะใช้ว่า Scarlet Spiderman แต่ในที่นี้นะครับที่เราได้นำมารีวิวกันเนี่ยจะเป็นตัวของ Spiderman เลย ก็จะเป็นในช่วงที่ตัวของปีเตอร์ได้ retire และยกหน้าที่ให้กับตัวของเบนให้เขาได้เป็น Spiderman แทนตัวของเขาในช่วงที่ปีเตอร์เนี่ยได้ไปเริ่มชีวิตใหม่กับตัวของ เอ็ม เจ นะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันเกี่ยวกับตัวของประวัติคร่าวๆของเบนไลลี่เนาะซึ่งเอาจริงๆเนี่ยประวัติเนี่ยมันก็มีอีกนะครับแต่ผมก็ไม่อยากให้มันเล่ายาวเนาะแต่ใครสนใจเนี่ยก็ไปรับชมในช่องของทาง n e c o s m e l f i t ได้นะเพราะว่าผมเนี่ยก็รับชมประวัติของฮีโร่หลายๆคนในช่องของทางอ่า n e c o s เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวผมแปะไว้ให้แล้วกันประวัติของทางของเบนไลลี่นะครับจะได้ติดตามข้อมูลของฮีโร่คนนี้กันด้วยนะครับโอเคก็ในส่วนของเจ้าตัว Spider-Man Ben Reilly เนี่ยจะมีในส่วนของ detail แล้วก็ในรูปแบบของชุดที่แตกต่างจากตัวของปีเตอร์ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับกับตัวของ Spiderman Ben Reilly นะครับและนี่คือหน้าตาของ MAFEX Spiderman Ben Reilly เมื่อออกจากกล่องแล้วเนี่ยก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งในส่วนของตัว figure ผมถือได้ว่าตัว figure เนี่ยปั้นทรงของตัว figure ทั้งหมดมาได้ดีเลย คือตัวปั้นกล้ามปั้น body เนี่ยเขาจะปั้นมาพอดี คือไม่ได้ดูล่ำแบบตัวของวูล์ฟเวอรีนแต่ดูกำลังแบบล่ำกำลังพอดี ดูเป็นล่ำแบบประมาณแบบว่าเด็กประมาณอายุ ยี่สิบ กว่าๆขึ้นไปนะครับ ไม่ได้ล่ำประมาณล่ำสันมากเกินไปนะ ก็ประมาณนั้นแล้วกันถ้าผมเปรียบเปรยเนาะ แล้วก็ ตัว detail ของชุดเบนเนี่ยเขาก็จะต่างกับตัวปีเตอร์อย่างเห็นได้ชัด คือลายใยแมงมุมเนี่ยจะถูกลดทอนลง จะเหลืออยู่แค่ในส่วนของช่วงที่เป็นตัวเนี่ยเขาจะเป็นลายใยแมงมุมทั้งหมดเลย แล้วก็ในช่วงของ ข้างหน้าแข้งตรงนี้ก็จะเป็นลายใยแมงมุมจนถึงช่วงของรองเท้า ซึ่งจะดูเรียกว่าไงผมดูว่าดูสบายตากว่าตัวชุดของปีเตอร์ในเรื่องของลายใยแมงมุม แล้วก็ข้อดีของการที่เขาเนี่ยใส่ลายใยแมงมุมมาน้อยทำให้ตัวของการลง detail ใยแมงมุมบนตัวชุดเนี่ยเขาลงได้ครบกว่า อาจจะเห็นได้ว่าบางส่วนเนี่ยมันจะหายไปบ้าง แต่โดยทั่วหรือว่าโดยรวมแล้วเนี่ยคือเห็นได้ชัดเจนจากระยะไกล แล้วก็ค่อนข้างจะลงมาได้ครบเลยนะครับกับลายใยแมงมุมอะเนาะ อ่า ก็ถือได้ว่าตัวนี้เนี่ยปั้นแล้วก็ลง detail มาได้ดีเช่นกัน แล้วก็ในส่วนของ Head Sculpt ตัวนี้เนี่ยผมชอบ Head Sculpt เขามากเลยนะ เพราะว่าจะเห็นได้ว่าทรง Head Sculpt ของ Spider-Man ตัวของเวอร์ชันอ่า Into the Spider-Verse เนี่ยตัวของใบหน้าจะไม่ได้มีทรงแบบนี้ จะเป็นทรงแบบว่าตัวผ้าเนี่ยมันลงมาปิดในส่วนของใบหน้าจนใบหน้ามันเรียบไปเลย แต่ส่วนของ Spider-Man ในส่วนของเวอร์ชัน comic เนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาเอาหน้ากากมาก็จริง แต่ว่าจะมีการปั้นในส่วนของดั้งหรือจมูกแล้วก็ส่วนของคาง ซึ่งเป็นการสื่อได้ว่าตัวของ Spiderman ตัวนี้เนี่ยมันคือการที่เขาใส่หน้ากากผ้าแล้วมันรัดกับใบหน้าจนมีลักษณะประมาณนี้ ซึ่งจุดนี้เนี่ยมันดูสมจริงกว่านะ ถ้าผมมองจริงๆเนี่ยมันดูสมจริงกว่าในเวอร์ชันการ์ตูน นะ ก็เลยชอบในส่วนของการดีไซน์ของเจ้าตัวนี้เป็นพิเศษเลย เพราะว่าอันจริงผมไม่เคยแตะตัวของปีเตอร์มาก่อน แต่พอผมได้มาแตะเวอร์ชัน comic จากตัวของเบนเนี่ย ผมรู้สึกชอบมากเลยนะ มันดูสมจริงไปหมดเลยอะนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของ detail ทั้งหมดของเจ้าตัว Spiderman Ben Reilly อะเนาะ ก็ถือได้ว่าชมเลยว่าตัวนี้เนี่ยมันเก็บมาได้เหมือนกับคนจริงๆในส่วนของใบหน้า Head Sculpt แล้วก็ detail ชุดเนี่ยถือได้ว่าลงมาได้ชัดเจนมากผมชอบเลยนะ แล้วก็ body กำลังพอดีไม่ล่ำมากเกินไปด้วยนะ ก็ถือได้ว่าถ้าใครต้องการตัวของ Spiderman เนี่ยผมแนะนำตัวของ Ben Reilly ไปก่อนก็ได้นะ เพราะว่าตัวนี้มันก็เรียกได้ว่าเกือบเป็น body เดียวกับตัวของปีเตอร์เลยแค่เขาเปลี่ยนดีไซน์ชุดเฉยๆเนาะอ่ะก็แนะนำประมาณนี้แล้วกันถ้าสำหรับใครที่กำลังตามในส่วนของ Spiderman Peter Parker หรือ Mafex Peter Parker นะครับ ก็ไปต่อที่จุดขยับกันเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนจุดขยับของเจ้า Ben Reilly ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดประมาณนี้ ในส่วนของส่วนหัวสามารถที่จะหันซ้ายหันขวา ก้มเงยได้ประมาณนี้ แขนหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศากางแขนได้ประมาณนี้ มี Butterfly Joint ช่วยในการขยับแขนเข้าข้างในและข้างนอก ตัวต้นแขนสามารถบิดได้ แล้วก็งอแขนเข้าข้างในได้ประมาณนี้ ข้อแขนสามารถยกขึ้นยกลงได้แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้ ตัวช่วงเอวสามารถที่จะงอตัวได้ขนาดนี้ ไปข้างหน้าไปข้างหลังได้ขนาดนี้ค่อนข้างเยอะนะ การก้มการเงยตัว แล้วก็สามารถเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาได้บิดซ้ายบิดขวาได้ตามพวก figure ทั่วไป ขาสามารถที่จะดึงลงได้หนึ่งจังหวะ เพื่อทำการยกขาขึ้นแบบนี้ แล้วก็ไปข้างหลังได้ประมาณนี้ งอขาได้ประมาณนี้ การงอขาจะมากกว่าตัวแบทแมน แล้วก็ข้อเท้าสามารถยกขึ้นยกลง บิดทั้งแกนข้อเท้ามาทางด้านนี้ได้ ด้านขวาได้ แล้วก็สามารถบิดเฉพาะตัวของข้อเท้าในลักษณะของบิดด้านข้างได้แบบนี้ แล้วก็บิดข้อเท้าหรือว่าปลายเท้าขึ้นข้างบนลงล่างได้ประมาณนี้ ในส่วนของตัวจุดขยับของเจ้า Spider-Man Ben Reilly จะมีด้วยกันทั้งหมดประมาณนี้ ถือได้ว่าเป็น figure อีกตัวหนึ่งเลยที่มีจุดขยับค่อนข้างฟรี แล้วก็ขยับได้เยอะมากสำหรับเจ้าตัวของ Spider-Man ก็สมชื่ออยู่แล้วล่ะ Spider-Man เนี่ยก็จะให้มันได้ขยับแบบตัวของพวกแบทแมนหรือว่าตัวของฮีโร่ที่มันมีเกราะก็ทำไม่ได้อยู่แล้วใช่ปะเพราะ Spiderman เนี่ยมันต้องกระโดดนะครับ บิดตัวผาดโผนท่ายากต่างๆ ตัวนี้ต้องทำได้ ถือได้ว่าตัวนี้เนี่ยทั้ง detail ทั้งจุดขยับทำมาดีทั้งคู่เลยนะครับสำหรับตัวของ Ben Reilly โอเค ต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Accessory ของตัว Ben Reilly กันว่ามีอะไรมาให้กันบ้างนะครับในส่วนของ Accessory ทั้งหมดของตัว Ben Reilly ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดประมาณนี้ ก็จะมีในส่วนของใยแมงมุม สาม แบบ ก็คือจะมีในส่วนของแบบยิงยาว ยิงสั้น แล้วก็แบบโหนใย มือมีมาให้ทั้งหมดด้วยกัน แปด คู่ ก็คือมือกำที่ติดกับตัว figure มือแบบกางนิ้วสำหรับทำท่าต่อยกำแพง มือแบบอ่าคลายหลวมสำหรับทำท่ามือคลายหลวมเปล่าๆแล้วก็มือจับอ่าหรือมือปล่อยใยนะครับแล้วก็มือจับหน้ากากมือจับใยแล้วก็มือแบบแม่เหล็กที่จะแถมมาให้ติดกับตัวของพวกตู้เย็นหรือต่างๆเนี่ยเพื่อทำท่าในการไต่กำแพงแล้วก็มีรองเท้าแม่เหล็กแถมมาให้ด้วย แล้วก็จะมีพ็อปหน้ากากแล้วก็จะมีในส่วนของ head sculpt แบบที่หรี่ตาลงมาเหมือนทำท่าแบบเวลาโกรธแล้วก็จะมีในส่วนของหัวของคุณเบนไลลี่นะครับก็จะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้ในส่วนของ Accessory ทั้งหมดของตัว Spider-Man Ben Reilly ก็ต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปชมในส่วนของภาพ action ของตัว figure กันเลยนะครับว่าเมื่อเอา Accessory ทั้งหมดของตัวเบนไลลี่เนี่ยมาเสียบให้กับตัวของ Spiderman แล้วเนี่ยจะมีหน้าตายังไงกันบ้างนะครับก็ไปรับชมได้เลยนะครับแล้วก็ไปฟังสรุปเกี่ยวกับตัวของ MAFEX Spiderman Ben Reilly กันเลยนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว MAFEX Spiderman Ben Reilly ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง Spiderman ที่ไม่ควรพลาดเลยนะสำหรับแฟนๆ Spiderman ทุกคน เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยถือได้ว่าทำ detail Head Sculpt แล้วก็ Accessory จุดขยับเนี่ยมาดีทุกจุดเลยนะครับ ยิ่งเป็นเรื่องของ Head Sculpt เนี่ยผมขอชมงาน comic ทุกตัวเลยว่ามันทำมาสวยมากนะครับ ก็เลยคิดว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันดีเยอะมากเลยนะสำหรับเรื่องของข้อดีของมันเนี่ย แต่ในส่วนของข้อเสียของเจ้าตัวนี้เองก็มีเช่นกัน ซึ่งเดี๋ยวเราไปฟังกันท้ายเรื่องนะครับ ก็ในส่วนของคะแนนเนี่ยผมจะให้เจ้าตัวนี้ที่ เก้า เต็ม สิบ นะครับผมก็ เก้า เต็ม สิบ เนี่ยคือผมหักเรื่องของ หนึ่ง คือ คิว ซี นะครับเรื่องของ คิว ซี ไปเพราะว่าตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมเคยกล่าวไปในคลิปว่าลายแมงมุมของเขาเนี่ยมันจะโดนตัดลดทอนลงให้น้อยลงกว่าตัวของปีเตอร์แต่ถึงมันจะโดนตัดให้ลดทอนลงเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าลายแมงมุมของเขาเนี่ยเขาลงมาไม่ครบนะครับผมยังมีจุดที่อ่าเกินจุดที่น้อยไปหรือจุดที่แบบมองแบบหายไปเลยก็มี ซึ่งนี่ก็เป็นข้อเสียของ คิว ซี ของเรื่องสีของเจ้าตัวนี้นะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กๆนะครับเพราะว่ามันก็ยังพอเติมได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยขอหักแค่คะแนนเดียวนะครับกับเจ้าตัวของ Spider-Man Ben Reilly นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ MAFEX ตัวนี้ส่วนตัวถือได้ว่าทำมาดีมากจริงๆนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวของเจ้าเบนไลลี่ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆใน channel ของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ